รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรคเจ็ดสัญญาณขาดโปรตีนช่วงสุขภาพดีสร้างได้มาดูผลไม้บำรุงเลือดมีดีมีประโยชน์อย่างไรห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอมะเร็งลำไส้ป้องกันได้มาดูวิธีการดูแลตัวเองป้องกันตัวเองอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง สัญญาณอันตรายขาดโปรตีน อาการการขาดโปรตีนก็เริ่มต้นด้วย แขนขาลีบลง ลุกนั่งลำบากลุกไม่ขึ้นเซ เดินก็เซนั่งก็เซ เพราะแขนขานี่เป็นบริเวณที่มีกล้ามเนื้อมากที่สุด แล้วมันก็หายไปเรื่อยๆถ้าเราไม่มีการสร้างชดเชยทดแทนนะอันที่สอง จะรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเพราะโปรตีนที่จะไปสร้าง ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเส้นเลือดแข็งแรงมันไม่มีสาม หงุดหงิดนอนไม่หลับ เพราะว่าสารที่จะนำไปสู่การสร้างสาร ยานอนหลับของร่างกายสร้างเองคือ ทริปโตแฟนเป็นโปรตีนนะ ต้องเจอทริปโตแฟนเจอแมกนีเซียมเจอ กับวิตามินดีแสงจากแสงแดดสามอย่างมันจะกลายเป็น เซโรโทนินหรือเมลาโทนิน เพราะฉะนั้นถ้าไม่กิน โปรตีนทริปโตแฟนเข้าไป มันไม่มียานอนหลับนอนไม่หลับตาค้างทั้งคืน สี่หิวบ่อยเพราะว่าน้ำตาลที่กินเข้าไปเดี๋ยวว่าใช้หมดห้าป่วยบ่อยเดี๋ยวก็เจ็บขาเดี๋ยวก็เจ็บแขนเดี๋ยวก็ตรงนั้นบวมตรงนี้ปวดเดี๋ยวก็เป็นหวัดเพราะว่าร่างกายไม่ได้เอาไม่มีโปรตีนมาช่วยสร้างภูมิต้านทานในร่างกายเลย อันที่หกเล็บฉีกง่ายเปราะเพราะเล็บนี่คือแคลเซียมกับโปรตีนนะหน้าย่น ผิวแห้ง พวกนี้ผมร่วงเล็บอันนี้เป็นเรื่องของผิวหนัง กับเส้นผม และแห้ง แล้วข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดคือ มีแผลโดนบาดโดนทำอะไรเนี่ยหายากมาก เพราะว่าไม่มีโปรตีนไปช่วยสร้างเซลล์ใหม่ ไม่มีการซ่อมแซมถ้าท่านรู้สัญญาณอย่างนี้ต้องรีบจัดการตัวเองให้เร็วนะโดยกินโปรตีนให้เพียงพอ โปรตีนมาจากไหนบ้าง ไข่เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดโอเมก้าสาม ซึ่งเป็นไขมันดีไข่หนึ่งฟอง เล็กใหญ่โปรตีนไม่เท่ากันเอาประมาณลูกละห้ากรัมกินไข่สองฟองได้สิบกรัม แหล่งโปรตีนที่สำคัญที่สุดคือไข่รองมาก็คือพวกนมนมหนึ่งแก้วไม่ว่าจะเป็นนมโคหรือเป็นนมที่มาจากถั่วเหลืองนมถั่วเหลือง หนึ่งแก้วจะมีโปรตีนประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัมเลยนะไม่ใช่น้อยนะ ถ้าอย่างผมน้ำหนักเจ็ดสิบต้องกินเจ็ดสิบกรัมก็แบ่งง่ายๆเลยมื้อละยี่สิบห้ากรัมถ้าเรากินเนื้อปลา เนื้อไก่หนึ่งฝ่ามือยี่สิบกรัมอยู่ในธัญพืชในถั่วในข้าว พวกนี้มื้อหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เราจะได้อย่างน้อยโปรตีนต้องได้ห้ากรัมในข้าวก็มีโปรตีน ผักทุกชนิดมีโปรตีนมากน้อยต่างกันออกไปนะอย่างเช่นใน ฟักทองก็มีโปรตีนเยอะหน่อย ในถั่วเหลืองถั่วดำเป็นถั่วที่มีโปรตีนสูงที่สุด เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งๆคำนวณให้ได้ว่าเราได้กินโปรตีนเข้าไปเท่ากับ จำนวนกรัม เท่ากับน้ำหนักเราหรือเปล่าถ้าอายุเรามากๆเราก็ต้องกินน้อยลงเพราะว่ามันขับออกไม่ทันก็จะเป็นภาระสำหรับไตด้วยเช่นกัน ก็ขอให้ท่านดูสัญญาณที่ว่านี่เจ็ดข้อ ถ้าบกพร่องเมื่อไหร่ต้องรีบเติมนะกินชดเชยเข้าไปโดยเร็ว แล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับจะได้สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทนอย่างรวดเร็ว ครับก็ขอให้ท่านทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยอย่าลืมโปรตีนเป็นอาหาร ธาตุที่สำคัญของร่างกายนะครับโชคดีสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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 คิวพีมาโย บีบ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 คิวพีมาโย
คิว พี มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะ คุณหมอพรเทพบอกว่ามาชวนคุยกันหน่อย มาดูผลไม้บำรุงเลือดกันว่ามีอะไรบ้าง คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝาก ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องมี่สาเหตุโลหิตจางเนี่ยมีหลายสาเหตุเยอะมาก
ค่ะคุณหมอ
แล้วทางแก้ก็ ต้องเริ่มที่สาเหตุนะ
อ
เช่น
ืม
ถ้าโลหิตจางจากการกินธาตุเหล็กน้อยไปต้องกินธาตุเหล็กลงไป
ค่ะ ต้องเสริมเข้าไป
ต้องเพิ่มว่าไปถ้าโลหิตจางเกิดจากเม็ดเลือดแดงแตก ในคนที่เป็นทาลัสซีเมีย
อืม
มันก็สร้างมาไม่ทัน
ค่ะ
เม็ดเลือดแดงคนเรานี่อายุสามเดือนนะฮะ
แค่สามเดือนเหรอคะคุณหมอ
สามเดือนก็จะต้องเอาไปหามไปทำลาย ที่ม้าม
อืม
มันจะไปถูกกำจัดที่ม้ามแล้วก็เอาธาตุเหล็กออกมา
ค่ะ
ธาตุเหล็กไม่ใช่เดียวๆนะธาตุเหล็กจับกันเป็นก้อนแล้วก็ฮีมฮีโมโกลบินเนี่ยนะ
อืม
เอาไปปรับแต่งแล้วไปสร้างใหม่ที่ ที่ไขกระดูกนะฮะงั้นถ้าคนที่เป็นทาลัสซีเมียคือเป็นกรรมพันธุ์พันธุกรรมเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งคนไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันเพราะโดยเฉพาะทาง ชายแดนติดกับเขมรเนี่ยนะก็จะเป็นกันเยอะมากบางหมู่บ้านนี่เป็นกัน
อืม
เกินครึ่งหมู่บ้านเลยนะเพราะว่าแต่งงานกันในพี่น้องเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาสาเหตุให้เจอว่า
ค่ะ
ซีดจากอะไร
อืม
บางคนซีดจากโรคเรื้อรังเช่นไตวายก็เป็นได้
ค่ะ
เป็นโรคเอดส์ก็เป็นได้ไขกระดูกมันไม่ทำงานมันไม่ ผลิต
อืม
เป็นโรคไขกระดูกฝ่อเนี่ยก็เป็นได้หมดเลยนะหรือหญิงตั้งครรภ์
ค่ะ
ก็ต้องซีดเพราะว่าต้องต้องเอาธาตุเหล็ก แล้วก็ สารต่างๆนี่ไปให้ลูกไปสร้างเม็ดเลือดให้ลูกก็จะ
อืม
ขาดก็จะซีดได้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าซีดแย่งกันระหว่างแม่กับลูกก็เป็นอันตรายทั้งแม่และลูก
อ
งั้นืการการที่เราจะ
ม
ช่วยแก้ปัญหาเนี่ย โลหิตจางนี่ต้องที่ต้นเหตุเลย
ค่ะ
กินโปรตีนไม่พอก็โลหิตจางได้เพราะโปรตีนมาสร้างเม็ดเลือดนะ
เกี่ยวกัน
กินธาตุเหล็กไม่พอกินฟอลิก คือเป็นสารบางอย่างที่อยู่ในผลไม้เนี่ยฟอลิกไม่พอสร้างเม็ดเลือดแบบพอๆเม็ดเลือดแดงพอๆ
อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นทาลัสซีเมียก็ต้องให้ให้ไปให้เลือดนะ เป็นไขกระดูกฝ่อก็ต้อง เอาปลูกไขกระดูกเข้าไปเป็นโรคไตก็ต้องรักษาโรคไต
อืม
เพราะโรคไตเนี่ยมันจะ ที่ต่อมหมวกไตมันจะสร้างสารบางอย่างที่จะ มาสร้างเม็ดเลือดแดงมันก็ไม่มีก็ต้องฉีดยาเข้าไปทดแทน
ค่ะ
ยาพวกนี้ก็จะเป็นอิริโทโปรตีนก็จะเข้าไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดแดงมันมีการสร้างเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นโรคซีดนี่นะต้องไปตรวจนะว่าสาเหตุจากอะไร
อืม ซีดจากอะไร
ซีดจากอะไรนะ
อืม
ถ้าซีดจากโรคเรื้อรังใดก็รักษาตรงนั้น
ค่ะ
หรือบางคนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็ทำให้การสร้างเม็ดเลือดแดงไม่เกิดไม่เกิดเพราะว่าไขกระดูกมันมัวแต่ไปสร้างเม็ดเลือดขาวก็ไม่เกิดสร้างเม็ดเลือดแดงก็ซีดก็ต้องรักษาสาเหตุอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้สำคัญมากก็คือค้นให้เจอว่าเหตุเกิดจากอะไร
อืม
แล้วไปรักษาแต่โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นโรคซีดเนี่ยก็ขาดจากการขาดธาตุเหล็ก
ขาดธาตุเหล็กหรือขาดสารอาหารอ๋อ
ขาดสารอาหารที่จะไปสร้าง เม็ดเลือดแดงอ่ะ
ค่ะ
ส่วนที่ไปเจอว่ามันเร็งเลือดไขกระดูกฝ่อหรือว่าเป็นทาลัสซีเมียเนี่ยก็เป็นรองๆไปเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเรารู้ว่ามันเกิดจากอาหารเนี่ย
ค่ะ
เราต้องไปกิน
ต้องบำรุงเข้าไป
บำรุงเข้าไปทีนี้อาหารที่จะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงก็มีวันนี้นะเอามาเจ็ดอย่างนะ
ค่ะคุณหมอ ผลไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่า มาแล้วทั้งมาพระเอกเราคือ
อืม
กล้วย
กล้วยน้ำว้า
กล้วยทุกชนิดโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้า
อ๋อเหรอคะ ทุกชนิดจริงๆก็ได้หมด
มันได้หมด
ค่ะ
แต่ กล้วยจะมีธาตุเหล็กอยู่สูง
อืม
เราถึงเอากล้วยเนี่ยมา
เอาให้เด็กใช่ไหมคะคุณหมออ๋อ
เราให้เด็กกินหลังจากนมแม่ไม่พอแล้วนะเพราะจะได้ธาตุเหล็กแล้วมี
ค่ะ
folic acid ช่วยสร้างเม็ดเลือด แดงด้วยนะฮะอันนี้ตัวตัวที่หนึ่งเลย
อืม มีประโยชน์
มันประโยชน์มากเอามาตรงนี้ที่สองก็คือแก้วมังกรสีม่วงนะ
แก้วมังก ร อา
ต้องสีม่วงเนี่ยนะเพราะว่า สีพวกนี้จะ แสดงให้เห็นว่ามีธาตุเหล็กอยู่สูง
ค่ะ
กระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ
ค่ะ
แอนโทไซยานินนะฮะ
ก็คือต้องเป็นแก้วมังกรแบบสีแดงสีแดงนี้
สีแดงสีแดงสีม่วงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นทับทิม
อา
ทับทิมก็เป็น มีสารแอนโทไซยานินอยู่
ค่ะ
แล้วมีธาตุเหล็ก folic acid วิตามินซีช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงทั้งสิ้นเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วนี่ก็คือเก็บมาจากบ้านผมเองนะฮะ
นี
วันห่ นึ่งนี่อย่างน้อยนะบางวันนี่เป็นกะละมัง
ลูกหม่อน
ลูกมอนเนี่ยโอ้ลูกใหญ่ๆเลยเนี่ยน่ารักมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ คุณหมอชิม
ผมก็จะ มันจะหวานนะถ้าลูกแก่ๆดำๆนี่จะหวานไม่เปรี้ยว
อืม
ผมก็จะกินวันหนึ่งหนึ่งกำมือใส่กับซอยเกิดกินเป็นอาหารเย็น
คุณหมอถ้าสมมุติเป็นตระกูลเบอร์รี่ก็ทานได้หมดเลยอืม
ได้หมดเพราะว่ามันจะมีสารเรียกว่าแอนโทไซยานินสูงมาก
ค่ะ
แล้วถ้าเปรี้ยววิตามินซีด้วย
อืม
ตัวสร้างเม็ดเลือด แดงเลยวิตามินซีกับแอนโทไซยานินและมีธาตุเหล็ก
มีประโยชน์
ต้องกินเลยนะ
ค่ะ
อ่าแล้วอันหนึ่งที่ก็เป็นพุทราแดง
อ๋อ
พอกินเข้าไปแล้วมันจะกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตโดยเฉพาะไตเนี่ยสร้าง อิริโทรโพยติน
อืม
คือตัวกระตุ้นให้สร้างเม็ดเลือดแดง
ค่ะ
แล้วแตงโมก็เช่นกันนะแตงโมก็ช่วยขยายหลอดเลือด
แตงโม ค่ะ
แล้วก็เขาเขาก็มีน้องๆของแอนโทไซยานินก็คือไลโคปีนอยู่ ก็เป็นตัวกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแล้วถ้าเรากินเม็ดมันด้วยก็จะได้ธาตุเหล็ก
อืม ค่ะ
ลงไปด้วยนะฮะแล้วสุดท้ายคือนี่อะไรสีม่วงเนี่ยเช่นกัน
นี่
อันนี้องุ่นเนี่ย
องุ่นค่ะ
คนที่กินองุ่นเยอะๆเนี่ยนะมักจะไม่ค่อยซีดเพราะได้ธาตุทุกอย่างที่ไปสร้างเม็ดเลือดเลย
ว้าว
สร้างเม็ดเลือดแดงเลยครับองุ่นเนี่ยเหมือนแล้วความฝาดของเขาเนี่ย ก็จะมีสารที่จะไปฆ่าเชื้อลดการอักเสบ
อ
ลดการอักเสืบก็ทำให้การ
ม
ทำงานของเส้นเลือด ดีขึ้น
ค่ะ
ไขกระดูกก็สร้างเม็ดเลือดแดงมากขึ้น
กินทั้งเม็ดด้วยเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
กินทั้งเม็ดเลยนะก็จะป้องกันโรคเรื้อรังหลายโรคด้วยนะครับ
อืม
เนี่ยเจ็ดอย่างนะเอาอีกทีนะกล้วย
แก้วมังกร
อะไรเนี่ยแก้วมังกรทับทิม
ทับทิม พุทราจีน
แตงโมเบอร์รี่ทั้งหลายแล้วก็
แตงโม ค่ะ
องุ่นนะ
องุ่นนะคะ
อันนี้ก็เป็นผลไม้ที่จะบำรุงเลือดอะไรที่เราสะดวกมีก็กิน
ค่ะ
ก็อย่าซ้ำกันยกเว้นกล้วยอย่างเดียวไม่เป็นไรเพราะกล้วยแล้วมันเป็นธาตุกลางไม่ร้อนไม่เย็น
อืม ค่ะ
บางอย่างกินมากๆมันจะเย็นอย่างนี้กินแล้วร่างกายจะเย็นจะเย็นอันนี้จะร้อนก็สลับกันบ้างนะอันนี้ก็กลางๆอันนี้ก็จะเย็นนิดนึงร่างกายก็จะปรับสมดุลครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ อย่างที่คุณหมอเคยบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเบื่อกับการทานสดๆ นี่อาจจะใส่กับโยเกิร์ตบ้าง ซอยเกิร์ตบ้าง อันนี้ปั่นได้ปั่นได้
ใช่
อันนี้ก็
ปั่นได้
สดๆ แล้วก็แล้วแต่ว่าจะทานยังไงอันนี้ก็
แล้วบางทีแล้วเรา
ของหวานได้
เราเราเรากินแล้วไม่หมด
ค่ะคุณหมอ
ก็พยายามอย่าอย่าซื้อลูกใหญ่นักนะแล้วก็กินพยายามอย่าเก็บเกิน
<chuckles>
เจ็ดแปด วัน
ค่ะ
มันวิตามินซีมันก็จะเสื่อมไป
โอเค
แล้วแต่ว่าบางทีผมก็ไม่มีทางเลือกลูกหม่อนมันเยอะ
อ่ะ
ผมก็เก็บมาแล้วกินไม่หมดก็ฟรีซเลย
เข้าช่องฟิต
เข้าฟรีซเลยเสร็จแล้วก็วันไหนไม่มีก็เอามันมาปั่น
โอ้โห
ใส่น้ำผึ้งนิดหนึ่งก็ปั่นกินหรือใส่กับกล้วยลงไปปั่นเลยฮะ
อร่อยเลย
อร่อยเลยครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะก็โดยสรุปอย่างนี้ครับว่าถ้าเรารู้ว่าเราโลหิตจางคือดู
ค่ะ
ที่ข้างล่างของตา
ค่ะ ใต้ใต้
ถ้าซีดเห็นเลยนะดูออกเลย
ค่ะ อ้อ
ของผมไม่ซีดยังแดงอยู่
ยังมีแดงๆอยู่ค่ะ
อ่ะ ถ้ามันซีดแดงจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
แล้วเรา จะต้องไปหาหมอเพื่อหาสาเหตุ
อืม
แล้วถ้าเรารู้สาเหตุก็รักษาสาเหตุ แล้วระหว่างนี้ถ้าไม่รู้ก็กินพวกนี้ให้เยอะๆเพื่อ
บำรุงเข้าไป
บำรุงเข้าไปเพื่อจะได้ได้สารเพียงพอต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง
ค่ะ วันนี้มีประโยชน์และที่สำคัญคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามี่เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คือทานได้ทานอยู่แล้วแต่
ใช่ อ๋ออีกนิดหนึ่งน้องเม่
ได้มีอะไรคะคุณหมอ
ครับคือเด็กๆเนี่ย
เออมีข้อห้ามไหมคะ
มักจะขาดธาตุเหล็ก เด็กนักเรียนนะฮะมักจะขาดธาตุเหล็กเพราะว่า
อ๋อ
กินไม่พอ
ค่ะ
งั้นเราจะต้องดูแลลูกหลานเดี๋ยวดีๆนะการที่เขาเป็นโรคโลหิตจางเนี่ยมันมีผลต่อสมองนะ
อืม
การโดยเฉพาะในช่วง ก่อนถึงวัยรุ่นเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมีการสร้างเซลล์สมองนะ เด็กยิ่งเล็ก ก็สร้างเซลล์สมองเร็วเด็กเล็กจนถึงอนุบาลเนี่ยช่วงที่ร่างกายจะสร้างเซลล์สมองจนครบถ้วน
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กยิ่งเล็กยิ่งจะต้องคอยดูแลดีๆอย่าให้ขาดอาหารนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันช้าไป สิ่งที่จะทำให้เด็กได้สารอาหารครบถ้วนในการสร้างเม็ดเลือดแดงก็คือ ไข่ครับไข่แดงนะฮะ
โอ้
ต้องให้เด็กได้กินไข่แดงสักสองฟองต่อวันได้ทั้งโปรตีนและธาตุเหล็กโฟลิก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นดูแลลูกหลานเรานอกจากผลไม้แล้วต้องให้ได้กินไข่ครบถ้วนในเด็กด้วย
ค่ะ
ยิ่งในวัยรุ่นถ้ายิ่งซีดเนี่ยนะเขาแย่เลยนะ
อืม
ฮอร์โมนต่างๆจะไปสร้างทำให้ร่างกายเขาเติบโต มันไปไม่ได้เขาก็จะเตี้ย
อืม
แคะแล้วก็สมองตื้อ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ฉลาดอย่างคนที่ได้รับอาหารอย่างสมบูรณ์
ค่ะก็มีผลต่างๆต่อสุขภาพร่างกายนั่นเองนะคะ
ครับ
วันนี้คุณหมอพรเทพนำเคล็ดลับมาฝากครบถ้วนเลย ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ คุณหมอพรเทพบอกว่ามาชวนคุยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งลำไส้ป้องกันได้ เคล็ดลับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนไทยนี่นะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
มะเร็งลำไส้เป็นลำดับสามของสาเหตุมะเร็งนะ
โอ้โห
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นลำดับห้า
ค่ะ
ทำไมผู้ชายถึงเป็นมากกว่าผู้หญิง
นั่นสิคะคุณหมอเพราะอะไรคะ
มีสาเหตุ เพราะผู้ชายสูบบุหรี่เยอะกว่าผู้หญิง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ดื่มเหล้าด้วยซึ่งเป็นสาเหตุอันหนึ่งในการให้ก่อให้เกิดมะเร็งลำไส้นะ
อืม
อันที่สองคือเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
อาหารการกินเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ย ก็มักจะกิน พวกเนื้อแดงแล้วปิ้งย่าง
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเนื้อแดง ปิ้งย่างที่ไม่ไหม้ ไม่ใช่ไม่ไหม้นะ มันไหม้มากๆอ่ะ <laughs> แต่ว่าไม่ไหม้
คือไหม้เกินไป
ไม่ไม่ไหม้จนดำอย่างนั้นแล้วกันนะ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นสาเหตุที่สำคัญลำดับต้นๆแล้วก็เกิดขึ้นมาได้ง่ายขึ้นถ้าพวกที่ท้องผูกบ่อยๆท้องผูกสลับกับท้องเสีย
อืม อ๋อ ค่ะ
ท้องผูกก็คือของหมักหมมในลำไส้มากๆแล้วไม่ดูการขับถ่ายไปมันก็
ระบบขับถ่าย
เป็นตัวกระตุ้นทำให้เซลล์ในลำไส้เราเนี่ยมันมีการแบ่งตัว
ค่ะ
กลายเป็นถุงกระเปาะ
อืม
ที่เซลล์มันกลายพันธุ์เร็วๆนะเป็นเซลล์พวก ที่หลั่ง เมือกออกมามันออกมาเยอะมัน เซลล์มันแบ่งตัวเยอะเอาง่ายๆมันเป็นถุงเป็นร่อง
ค่ะ อืม
แล้วก็ยิ่งเป็น ท้องผูกบ่อยๆมันก็เป็นคล้ายๆเป็นกระเปาะอยู่ในลำไส้เต็มไปหมดเลยเปาะเล็กๆเป็นแค่เป็นแอ่ง
อืม กระจาย กระจายอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็แอ่งแอ่งเล็กแอ่งน้อยยิ่งเป็นแอ่งก็เลยสะสมอีก
ค่ะ
อาหารกินเข้าไปแล้วเป็นอุจจาระก็ออกไม่ได้อีกก็
อืม
ยิ่งกระตุ้นใหญ่นะ ก็เกิดการอักเสบ ขึ้นใหญ่เลยอันนี้มักจะเกิดในคนที่ชอบกินอาหารมันกินเนื้อแดง อ่า
ค่ะ
แล้วก็ไม่กินผักไม่กินผลไม้นี่วันนี้เลยก็เลยเอาผักผลไม้มาให้พวกเราดูนะเนี่ย
อืม ผักใบเขียว
ว่าเราจะต้องกินมันทุกทุกวันเลย จะป้องกันได้ก็ต่อเมื่อเราต้องป้องกันไม่ให้ท้องเสียท้องเสียสลับท้อง
ท้อง ผูก
ผูก
ค่ะ
ก็คือกินผักที่ทำสุกแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมกินมาตลอดคือกล้วยน้ำว้า
ค่ะ
เพราะผมไม่ต้องการตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้นะ
อืม
เพราะว่าช่วงหนึ่งมันมีอาการท้องผูกสลับท้องเสียบ่อยมาก
คือคุณหมอเคยเป็นเหมือนกันเออ
เป็นครับเป็น แล้วเราก็ต้องหาสาเหตุท้องเสียว่าเกิดจากอะไรก็ส่วนใหญ่เป็นเกิดจากการแพ้นม
อ๋อ
นมนม ยู เอช ที
ค่ะ
พอเราเลิกกินแล้วเราก็มากินกล้วยน้ำว้าอาการ ท้องผูกสลบสลับท้องเสียก็หายไปเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยครับซึ่งตอนนั้นก็ตกใจกลัวว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้นะ
ค่ะ อาการมันคล้าย ๆใช่ไหมคะคุณหมอ
อาการคล้ายๆนั้นก็คือก็เลยกลับมานั่งทำตัวให้ดี
อืม ปรับพฤติกรรมใหม่
ให้ดีปรับพฤติกรรมใหม่เดี๋ยวผมจะบอกต่อไปว่าป้องกันยังไงแต่ว่าสำหรับพี่น้องประชาชนนะที่ดูรายการอยู่นะ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าท่านมีอาการต่อไปนี้ท่านต้องพึงระวังว่าท่านอาจจะเป็นระยะเริ่มต้นของมะเร็งลำไส้ได้ก็คือ ถ่าย มีเลือด ปนมูกออกมาบ่อยๆแล้วท้องเสียสลับท้องท้องผูก
อืม ท้องผูกเออ
แล้วอุจจาระก็จะเรียวเล็กไม่ใหญ่เหมือนเป็นปกติเราถ่ายมาเนี่ยก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเซนหนึ่งอุจจาระเราได้นะทีนี้คนที่เป็นมะเร็งลำไส้เล็กเนี่ยส่วนปลายมันจะเรียวเล็กเลยนะเหลือ
ค่ะ
เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึงเซนหนึ่งนะมันมันออกไม่ได้มันมีอะไรตันอยู่อะนะ
อืม ผิดปกติแล้ว
อ่ะ แล้วก็ปวดท้องรุนแรงมากปวดเบ่งเรื่อยๆไปถ่ายไม่ออก
ค่ะ อืม
มันไม่มีอะไรจะออกแต่มันมีก้อนไปอุดทางเดินอุจจาระนะ
อืม
แล้วก็พออุดมากๆก็คลื่นไส้อาเจียน เพลียเบื่ออาหาร แล้วก็น้ำหนักลด ซีด ลงเรื่อยๆเพราะเสียเลือดอาการเหล่านี้เนี่ย
โอ้โฮ
มันจะเป็นการบ่งบอกเบื้องต้นแต่ว่าอาจจะไม่เป็นก็ได้
ค่ะคุณหมอ
ก็จะต้องไปตรวจขณะนี้การตรวจโดยส่องกล้องดูมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย เราทำได้ที่โรงพยาบาลจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ
ค่ะวันนี้คุณผู้ชมเองจะได้เทคนิครวมถึงวิธีการป้องกันยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
นะ ครับครับอันแรกสุดเลยก็คือว่า เราต้อง ดื่มน้ำเยอะๆจะได้ไม่ต้องผูก
น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่นะคะคุณหมอ
อ่าวันหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยขวดหนึ่งสองร้อยถึงสามร้อยซีซีเอาว่าสามร้อยกัน
ค่ะ
วันหนึ่งต้องห้าถึงหกขวดเนี่ย ต้องกินให้ได้ถ้าเป็นแก้วก็ประมาณห้าแก้วสี่ห้าแก้ว
อืม ต่อวัน
ต่อวันนะ
ค่ะ
จะลดท้องผูกลงได้เยอะ
ช่วยได
ผลไม้ที่ไม่หวานโดยเฉพาะฝรั่ง
้ อืมวิตามินซีด้วยนะ
นะ วิตามินซีแล้วก็มีใยเยอะฝรั่งแอปเปิลเนี่ยดีนะแล้วก็อาจจะเป็น
ค่ะ แก้วมังก
แก้วมังกรนะแล้วก็ผัก
ร ค่ะ
คือผลไม้ที่ไม่หวานกับผักนี่ต้องครึ่งหนึ่งเลยนะในแต่ละวันต้องให้ได้
สัดส่วน
แต่ผมก็เอาง่ายผมก็กินกล้วยน้ำว้าประมาณนี้ถ้าลูกขนาดนี้ก็วันวันหนึ่งสี่ลูก
<chuckles> ค่ะ
ก็อยากจะให้พวกเราหา อันนี้งาดำ
งาดำค่ะคุณหมอ
อ่างาดำอันนี้งาดำที่ป่นแล้วนะอ่าเนี่ย
ค่ะ ช่วยอะไรคะ
คือมีการวิจัยว่าน้ำมันจากงาดำ
ค่ะ
เขาเรียกซาซิมีนอย
อ๋อ อยู่ในนี้
อ่ามันรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่
โอ
ครับอันนี้เป็นวิจัยที่
้ มีผลการวิจัยแล้ว
วิจัยแล้วที่มหาลัยเชียงใหม่แล้วที่ญี่ปุ่นด้วยนะพบว่า
ค่ะ
น้ำมันซาซิมินเนี่ย ช่วยป้องกันและรักษามะเร็งลำไส้ในระยะต้นๆได้นะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวฝากไว้เป็นกรณีมะเร็งลำไส้ป้องกันได้ว่า
ค่ะ
เราจะต้องทำตัวเองอย่าให้ท้องผูกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าให้อ้วนนะสำคัญนะ
สิ่งที่คุณหมอบอก ความเครียดก็เกี่ยวด้วยไหมคุณหมออ้อ
เขาเชื่อกันเกี่ยว น้ำอ้วนนี่สำคัญมากเลยนะคนอ้วนนี่เป็นมะเร็งลำไส้มากคนผอมนี่
<laughs> บางคนบอกว่า
สามสี่เท่าเลย
คุณหมอความอ้วนมันมาก่อนหน้านี้ก็คือความเครียด เครียดแล้วก็กิน กินแล้วก็อ้วน
อ่าก็ไม่ก็ออกกำลังกายไม่ออกไม่ขยัน
ออกกำลังกายก็ไม่ออก <laughs> ค่ะ
วิถีชีวิตคือไม่ขยับเขยื้อนนะ
เออ อยู่อย่างนั้นน่ะ
เออนอนนิ่งเหนื่อยเนี่ยอันนี้แหละมะเร็งมาแน่นอนนะ
ค่ะ อืม แล้วก็ฝากไว้เนาะ
ก็ฝากไว้นะครับ
ค่ะ สิ่งที่คุณหมอบอกวันนี้คุณผู้ชมคะ เรื่องของพฤติกรรมนะคะ การป้องกันรวมถึงการดูแลตัวเองด้วยนี่แหละค่ะที่คุณหมอนำมาเล่าสู่กันฟัง คุณผู้ชมลองเอาไปปรับใช้ และที่สำคัญไม่ใช่แค่ตัวเองนะคะ คนรอบข้างคนในครอบครัว ส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืม จิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ